Harvest fruits and vegetables ข้อนี้เราจะต้องไปเก็บผลไม้หรือว่าเก็บผักก็ได้จำนวนทั้งหมด แปด อัน ทำง่ายสุดก็ต้องไปที่ The Orchard กันค่ะ แปลงที่เป็นแปลงด้านหน้าที่มีทรายเนี่ยก็มีกระหล่ำปลีให้เก็บนะคะ แต่ว่าบางครั้งมันจะเหมือนกับว่ายังไม่โตแล้วก็เก็บไม่ได้ ดังนั้นก็แนะนำให้มาที่หน้าหลังของฟาร์มนะคะ จะเป็นแปลงใหญ่เลย พอลงไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้ามีปืนก็เก็บปืนก่อนนะคะ เผื่อว่าเอาไว้ยิงคนแล้วก็กดเก็บได้เลยค่ะ หน้าจอมันจะเป็นคำว่า Gather นะคะ ไซไม่แน่ใจว่าคนอื่นตั้งเป็นปุ่มอะไร แต่ว่าของไซนี่ก็คือปุ่ม F นะคะ เวลายื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็กด F รัวๆ แล้วก็เก็บให้ครบ เราก็จะผ่าน quest นี้ได้อย่างง่ายดาย นอกจากกระหล่ำปลีแล้วนะคะ มันก็ยังมีแอปเปิลที่อยู่บริเวณที่เป็นต้นไม้เยอะๆด้วย อันนั้นก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ใช้โค้ด Beauty and the Bed ก่อนซื้อสินค้าในช่อง Support a Creator เพื่อเป็นการ Support กัน หรือจะ Donate ผ่านช่องทาง True Money ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนนี้ก็ได้นะคะ